ปรับอะเซทิลีนหลังมือสัมผัส หลังมือสัมผัส หลังมือสัมผัสออกยัง
ออกแล้ว
โอเค ติดไฟ ติดไฟลงไป บิดออกไปข้างหน้า โอเคนะครับ ปรับอะเซทิลีนให้ได้เป็นเปลว คนไหวๆนะครับโอเคนะครับได้วันนี้ครูก็บอกอาจารย์ได้แล้วครับ
นี้ได้แล้วค่ะ
โอเคครูบอกโอเคผ่านจบวาล์วนู้นแล้วอันนี้มาวาล์วนี้ อันนี้มาปรับวาล์วนี้ ช้าช้าช้าๆบิดไปออกนอกบิดนอกตัวช้าช้าช้าๆอีกบิดออกไปออกไปหมุนออกไปออกนอกตัวออกนอกตัว
Carburizing Flame ค่ะ
Carburizing flame
ใช่ค่ะ
เปลวที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับอัตราส่วน แก๊สออกซิเจน
สอง
1อะซิทิลีน
สองค่ะ
โอเค โอเคนะครับ2 ต่อ 1นะครับดังนั้นเปลวนี้ไว้
ไว้สำหรับอุ่นเชื่อมทองแดงทองเหลืองแล้วก็ งานบ้านแอร์รถยนต์หรือว่าบัดกรีแข็ง
บัดกรีแข็งเชื่อมทองเหลืองทองแดงอะไรโอเคครูบอกโอเคผ่าน เปลวต่อไป เอาปั๊บเราก็ค่อยๆช้าๆช้าๆเพิ่มไปหน้าเพิ่มไปหน้าโอเคพอนวลๆใสๆวาวๆเห็นไหมครับ เปลวนี้เปลวที่
สองค่ะ
ชื่อเปลวว่า
Neutral Flame
Neutral Flame เปลวที่2เปลวนี้ไว้
นิยมใช้มากที่สุดสำหรับงานเชื่อมค่ะ
เป็นเปลว
ที่
อัตราส่วน
1:1ค่ะ
ออกซิเจน 1 เซทิลีน1โอเคนะครับ
แล้วก็อะเซทิลีน
เป็นเปลวที่นิยมมากสุดโอเคนะครับครูบอกโอเคผ่าน
ใช่
เราก็ปรับเปลวที่2ไอ้ตัวที่เปลวที่3เพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่มไปโอเค เปลวที่
ที่สามค่ะ
ชื่อว่า
Oxidizing Flame
oxidizing flame อัตราส่วน
หนึ่ง
2 ต่อ 1 ออกซิเจน
ใช่ค่ะ อะเซทิลีนสองค่ะ
อะเซทิลีน
หนึ่งค่ะ
1โอเคนะครับเปลวนี้ไว้
ไว้ตัดชิ้นงานค่ะ
ชิ้นงานแบบฝึกปฏิบัติเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเป็นการตัดแบบมันมีหัวตัด ดีอย่างนี้นะครับโอเคนะครับโอเคผ่านตัดชิ้นงานให้ดูหน่อยเอาแล้วก็ สมมติว่าอาขาด โอเคกูบอกขาดแล้ว ปิดอะเซทิลีนเข้าหาตัวอะเซทิลีนเข้าหาตัว แล้วก็คลาย เปิดคลาย ความร้อนแล้วก็เอาเข็มแยง เข็มแยงหา ทำความสะอาดหัวทิพย์ โอเค เรียบร้อยเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย <laughs>